ข้อแรกก่อนก็คือทานบารมีนะคะ ค่ะทานบารมี เรามาอ่านพร้อมกันเลยดีไหมจะได้ไม่ง่วง ข้อที่หนึ่งอ่านอะไรคะ อ่านดังๆเลยค่ะ ทานบารมี บริจาคทานขจัดความตระหนี่ถี่เหนียว และจิตแห่งความโลภความสำคัญของทานบารมี ข้อที่หนึ่ง ให้ทานสามารถขจัดความตระหนี่ถี่เหนียว ให้ทานสามารถห่างไกลจากความยากจน ให้ทานสามารถชดใช้หนี้เวรกรรม ให้ทานเมตตาบ่มเพาะจิตแห่งความเมตตา อันนี้คือข้อที่หนึ่งก็คือทานบารมี ข้อนี้ไม่ทราบเราปฏิบัติกันได้ไหมคะ ความดีข้อนี้เราทำได้ไหม
ทำได้
ทำอยู่ใช่ไหมคะเศษเงิน1 บาท5 บาท หรือว่าบางคน20 บาท แต่คำว่าจะชักแบงค์ร้อยนี่ยากไหม ยากนะเศรษฐกิจตอนนี้ยากมากจะเอาแบงค์ร้อยใช่ไหมคะ แต่พอเราบริจาคเสร็จ จิตเราเวลานั้นคิดไหม จิตหนึ่ง เราเนี่ยมีจิตก็เรียกว่าจิตเดิมแท้เราเนี่ยบริจาคพอจิตสองมาทำไมเธอมือดาวมือเท้าก็ดีทำไมต้องมาขอทาน ไม่รู้จักไปหางานทำใช่ไหมคะ ต้องมาขอทานเขาทำไม อะไรต่างๆเหล่านี้ อันนั้นคือจิตสองของเราเกิดขึ้น เราก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อเราเป็นแบบนี้แสดงว่าเรานั้น ยังจิตของเรายังไม่เข้าสู่จิตแห่งโพธิที่แท้จริงนะคะยังมีการแบ่งแยกนะคะฉะนั้นแล้วท่านคิดดูว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็แล้วแต่เขาเป็นขอทานถามว่าความจำเป็นเขามากน้อยแค่ไหนที่เขาไม่ต้องขอทาน เพราะว่าเขาก็มีความจำเป็นถึงขีดสุด เขาจึงต้องขอทานนั่นเองนะคะเรามาดูว่าเรามีหน้าที่บริจาค เราบริจาคให้เขาไปแล้ว ไม่ต้องมาคิดเล็กคิดน้อย นั่นจึงจะสามารถเกิดทานเกิดคุณความดีที่แท้จริงนะคะ